สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่นานาพันไม้ by นิตยานะคะสำหรับคลิปนี้นะคะพี่นิดพาเพื่อนๆมาดูไม้2ชนิดนะคะเป็นไม้มงคลนะคะที่ คนทั่วไปก็นิยมปลูกนะคะเป็นไม้รุ่นเก่าแต่ว่าความสวยงามนะคะไม่ได้ห่างหายไปไหนเลยนะคะก็มาดูกันเลยนะคะวันนี้ไม้2ชนิดนี้คือต้นอะไรนะคะก็ มาดูกันเลยนะคะ ต้นนี้นะคะ ต้นนี้เรียกว่า โบกเงินโบกทองนะคะถ้าเป็นสมัยก่อนต้นนี้จะเรียกว่าพัดโบกทองนะคะเป็นต้นไม้ สมัยก่อนจะอยู่ในรั้วในวังกันเลยทีเดียวนะคะสำหรับ ต้นนี้นะคะมีความสวยงามนะคะ โบกเงินโบกทองความเชื่อและความเป็นมงคลนะคะก็มีมาแต่โบราณนะคะก็จะช่วยโบกเงินโบกทองมาเข้ากระเป๋ามาเข้าบ้านกับผู้ที่อยู่อาศัยและบุคคลในบ้านนะคะต้นไม้ชนิดนี้ก็เสริมความเป็นมงคลได้นะคะ ลักษณะก็จะ แตกพุ่มแตกกอเป็นไม้พุ่มไม่ใหญ่มากนะคะตัวนี้เหมาะที่จะตั้งตามอาคารบ้านเรือนหน้าบ้านได้นะคะบริเวณหน้าบ้านใครที่มีพื้นที่จำกัดนะคะก็ ใช้ต้นนี้ได้นะคะตัวนี้ลักษณะใบนะคะใบก็มีสีทองนะคะใบสวยเหมือนพัดโบกเลยนะคะตัวนี้ จึงเรียกว่าพัดโบกทองนะคะ ก็ชอบดินร่วน ระบายน้ำได้ดีมีอินทรีย์วัตถุด้วยนะคะเวลาจะปลูกไม้ชนิดนี้นะคะใช้วัสดุอื่นมะพร้าวสับขุยมะพร้าวร่วมด้วยได้นะคะปุ๋ยนะคะก็เลือกใช้ตามที่เพื่อนๆมีอยู่นะคะจะเป็นปุ๋ยออสโมโคส ละลายช้าสูตร 13 13 13 ได้นะคะหรือเป็นชีวภาพอัดเม็ดก็ได้นะคะจะเป็นมูลไส้เดือนนะคะเป็นปุ๋ยชีวภาพก็ใส่ได้นะคะตัวนี้ใส่สักเดือนละครั้งนะคะก็จะสวยงามนะคะ การรดน้ำนะคะไม้ตระกูลนี้ก็รดน้ำสัปดาห์ละ 2-3 ครั้งนะคะรดแบบชุ่มนะคะสัปดาห์ละ3ครั้งแต่ถ้ารดแบบผ่านๆก็รดวันละครั้งได้นะคะถ้าไม่ชุ่มมากเราก็รดวันละครั้งได้ ตัวนี้ตัวแรกนะคะก็คือพัดโบกทองหรือโบกเงินโบกทองนะคะเวลาไปซื้อที่ร้านต้นไม้นะคะก็บอก ตามชื่อนี้นะคะเป็นว่านจัดเป็นว่านนะคะว่านมงคลมาดูอีกหนึ่งชนิดนะคะ ชนิดนี้ก็มีความสวยงามนะคะ อันนี้เราจะเรียกว่า ต้นโพนำเงินนะคะ โพนำเงินก็เป็นไม้รุ่นแรกๆเลยนะคะสำหรับอโกนิมาตัวนี้นะคะ เป็นไม้รุ่นแรก ก็มีความเขียวสดชื่นนะคะ ก็จะเป็นลูกผสมอโกนิมารุ่นใหม่ๆ ก็จะมีตัวนี้ไปเป็นส่วนผสมก็จะเป็นสายพันธุ์ใหม่ออกมานะคะ เป็นสีออกมาเยอะแยะมากมายนะคะ แต่ตัวนี้จะเป็นไม้รุ่นเก่าเรียกว่าโพนำเงินนะคะ ลักษณะใบก็ปลายใบเรียวแหลมนะคะ ร่องกลางสีขาว สีขาวโดดเด่นเลยนะคะ ลายจุดสีขาวตัวนี้ก็ไปตัดกับสีเขียวสวยมากๆนะคะ เพื่อนๆ พี่นิดชอบมากเลยไม้ตัวนี้นะคะ ฟอร์มเขาจะสวยนะคะ ได้รูปได้ทรงเป็นไม้ที่ไม่ใหญ่มากนะคะ ก็กำลังพอดีกระทัดรัดนะคะ ถ้าจะตั้งตกแต่งบริเวณบ้านนะคะ ก็ แนะนำนะคะ มีความสวยงามนะคะสำหรับอโกนิมาก็เป็นราชินีแห่งสีไม้ใบสวยอยู่แล้วนะคะ แต่ตัวนี้จะสวยแบบสดชื่นนะคะ เพราะว่ามีความเขียวสำหรับไม้2ชนิดนี้นะคะ เอาละค่ะสำหรับไลฟ์นี้นะคะ ก็มารู้จักไม้มงคลเพิ่มอีก2ชนิดนะคะ ก็คือ โบกเงินโบกทองนะคะ โบกเงินโบกทองเข้าบ้านเข้ากระเป๋ากันนะคะ และโพนำเงินนะคะ ก็นำเงินทองให้ผู้ปลูกนะคะสำหรับไลฟ์นี้ก็คงจะลาไปก่อนเพียงเท่านี้นะคะ ก็พี่นิดก็จะมาให้สาระน่ารู้เรื่อยๆนะคะ ก็ติดตามนานาพันไม้บายนิตยานะคะ ลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ